สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครู จะมาสอน เรื่องของ ความจุความร้อนกับความร้อนจำเพาะ โดยใช้ มายคราฟ โอเค สร้างโลกก่อน ทำไมเกิดบนต้นไม้วะ ทีนี้ก่อนอื่นจะให้เข้าใจเรื่องของ ความจุความร้อนก่อน ความจุความร้อนเนี่ย เดี๋ยวนะต้องเตรียมอุปกรณ์สักแป๊บหนึ่ง ต่อยดินไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้เช้าอ่ะ สักครู่นะ ต่อต้นไม้ ต่อต้นไม้ คอนเซ็ปต์เดิม อืม อืม สอง สาม สี่ นั่นอะไรเศษไม้เหรอ อ่า โอเค หก ปั๊บ น่าจะพอแหละ กด อี ทำโต๊ะคราฟได้ไหม จำไม่ได้ ไม่ได้เหรอ แสดงว่า ไม้นี้ไปไม้ไป อ๋อ สี่ โอเค ได้โต๊ะคราฟละ ทีนี้ ถ้าจำไม่ผิด สี่ ได้สติ๊ก โอเค งั้นวางโต๊ะกราฟตรงนี้ แปะ แปะ ปึ๊บ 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 ขวาเนอะ ขวาแบบนี้ไหมอ่ะ ยังไม่ได้ น่าจะต้องแบบนี้ จริงๆไม่ขวาเนี่ยจริงๆต้องพลั่วดิ อ่ะ ได้พลั่วมาแล้ว ปึ๊บ พอได้พลั่วใช่ไหม ทีนี้ก็ขุดดิน พลั่วนี่มันใช่ขุดดินใช่ไหมวะ เดี๋ยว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  ไม่ใช่ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ มันต้องใช้ อันนี้เรียกพลั่วไหม อ่ะ อันนี้ที่ขุดดินแล้วกัน อ่ะ ที่ขุดดินที่เร็วแล้ว เรามีอยู่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ เร็วแล้วทีนี้ ทีนี้แหละ หาที่โล่งๆอธิบาย ไม่มีที่โล่งเลยเว้ย เดินไป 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 อ่ะ ตรงนี้โล่งพอ ปึ๊บปึ๊บ ทีนี้จะอธิบายเรื่องของความจุความร้อนนะ เรามีสองอย่างที่เราต้องเข้าใจไว้คือความจุความร้อนกับความร้อนจำเพาะ เดี๋ยวกดเซตก่อน ความจุความร้อนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย สมมุติว่าให้แต่ละบล็อกเนี่ยเป็นหนึ่งกิโลกรัมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยตอนนี้มีอยู่แปดบล็อกทั้งหมดแปดบล็อก ความจุความร้อนหมายความว่า ในการที่จะทำให้ ทั้งแปดบล็อกนี้เนี่ยทั้งหมดเลยนะร้อนขึ้นหนึ่งองศาเซลเซียสเนี่ย จะต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่ต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่โอเคไหม ใช้ความร้อนเท่าไหร่สมมติว่าเนี่ยทั้ง ก้อนนี้ต้องใช้ความร้อน หนึ่งหมื่น จูลแล้วกันสมมติ หนึ่งหมื่น จูลเร่งไปลงอีก แปดพัน จูลอ่ะ แปดพัน จูล ถ้าใช้ความร้อนเข้าไปในบล็อกเนี้ย เอามือต่อยหน่อยแปะแปะ ทั้งหมดเนี้ยทั้งก้อนเนี้ยทั้งแปดก้อนเนี้ย แปดพัน จูลใช้ความร้อนขึ้นหนึ่งองศา ไอ้นี่แหละเรียกว่าความจุความร้อนความจุความร้อนหมายความว่า ปริมาณความร้อนที่ต้องใช้กี่จูลในการทำให้วัตถุทั้งก้อนเนี่ยวัตถุทั้งก้อนทั้งก้อนที่ก็คือไอ้แปดก้อนเนี่ยมีความร้อนเพิ่มขึ้น หนึ่งองศาหนึ่งองศา ทีนี้ มันจะนำมาสู่เรื่องความร้อนจำเพาะความร้อนจำเพาะเนี่ยหมายความว่าแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอพลั่วก่อนเอามา ตบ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  ตบตบตบ ความร้อนจำเพาะเนี่ย มันหมายความว่า ถ้าต้องการเพิ่มอุณหภูมิหนึ่งองศาเซลเซียส ให้กับมวลแค่หนึ่งกิโลกรัมเห็นไหมตอนนี้เรามีบล็อกนี้หนึ่งอันซึ่งบล็อกนี้ซึ่งบล็อกนี้หนึ่งอันเนี่ยแทนมวลหนึ่งกิโลกรัมไงถ้าต้องการเพิ่มความร้อนเพิ่มอุณหภูมิให้มันหนึ่งองศาเนี่ย แล้ว หนึ่งองศาต่อหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยเราต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่ เมื่อกี้แปดอันเราใช้ แปดพัน จูลใช่ไหมเพราะหนึ่งอันเนี่ยก็จะเหลือแค่เอา แปดพัน หารแปด เหลือคือ หนึ่งพัน จูลหมายความว่าในการที่เราใช้ ความร้อนที่เราต้องใช้ในการเพิ่มอุณหภูมิ ของไอตัวก้อนดินอันนี้เนี่ย เพิ่มขึ้นมาหนึ่งองศาเนี่ยเราต้องใช้ความร้อน เดี๋ยวนะเมื่อกี้แปด แปดพันหารแปดเออ หนึ่งพัน จูล หนึ่งพัน จูลนั่นเองนี่คือความแตกต่าง ความร้อน จำเพาะกับความจุความร้อนความจุความร้อนคือเรามองทั้งก้อนเลยเป็นก้อนใหญ่เป็นก้อนใหญ่ จะกี่กิโลก็แล้วแต่สมมุติเหมือนเมื่อกี้สมมุติถ้าต้องใช้ แปดกิโลต้องใช้ แปดหมื่น จูล ความร้อนจำเพาะหมายความว่าเอาแค่หนึ่งพอจากแปดกิโลเอาแค่หนึ่งกิโลพอเราก็จะได้ว่าหนึ่งกิโลเนี่ยเราต้องใช้ หนึ่งหมื่น จูลเห็นไหมแปดกิโลใช้ แปดหมื่น หนึ่งกิโลก็ใช้ หนึ่งหมื่น จูล ก็เป็น แปดหมื่น หารแปดไปเหลือ หนึ่งหมื่น เสร็จแล้ว ทีเนี้ย ถ้าต่อพูดถึงความร้อนจำเพาะนะ แต่ละวัสดุเนี่ยมันจะใช้ความร้อนจำเพาะไม่เท่ากันด้วยไม่เท่ากันด้วย เพราะอย่างเช่นเรามีบล็อกไม้นี่ไม้ไม่พอเรามีดินนะเรามีไม้ เพราะเราต้องไปหาอีกอะไรไหนก็มีไอ้นี่แหละไม่รู้เรียกว่าอะไรที่ข้อหินแล้วกันเดี๋ยวหาหินก่อน วิธีหาหินใน Minecraft เหรอยังจำได้อยู่ขุดเข้าไป เออเออแล้วขึ้นไงวะอ่าเออต้องขุดแบบนี้ใช่ไหมเออเออ เออเออเออ เออเออยังไม่เจอหินอีกสักครู่นักเรียนอาจเจอหินแหละ แต่ขึ้นไม่ได้นี่วะเออแปะ เออเออ แปะ ที่ว่าเจอเหล็กไหมไม่ใช่ขุดขุดเจอเหล็กนะ ไม่น่าหรอกมันลึกไม่พอ แอะ แอะแอะแอะแบบนี้ ทีนี้แหละ แล้วเรามีอยู่สามอย่าง ความร้อนจำเพาะ ความร้อนจะต้องใช้ในการเพิ่ม อุณหภูมิหนึ่งองศาให้แก่วัตถุหนึ่งเนี่ย ค่าที่ต้องใช้เนี่ยมันจะแตกต่างกันไปตาม ชนิดของวัตถุนั้นๆด้วยอย่างเช่นเมื่อกี้ดินของเราเนี่ยดินก้อนเนี้ยต่อยต่อยต่อยตบตบดินก้อนเนี้ย ใช้ความร้อนเท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นจูลใช่ไหมไอ้ไม้ตัวนี้อาจจะใช้หนึ่งหมื่นห้าพันก็ได้และหินตัวนี้อาจจะใช้แบบ หลักสี่หมื่นจูลอะไรก็ได้ไงแต่จริงๆไม่น่าใช่ คือพวกหินพวกเหล็กมันร้อนง่ายก็คือถ้าเราสังเกตดูถ้าเราไฟเช็คอ่ะ ไม่มีไฟเช็คอีกเดียวมันต้องคราฟมา ซึ่งมันต้องมีหินต้องมีหินถ่านอะต้องมีถ่านกับเหล็กใช่ไหม คนเล่น Minecraft ใช่ไหมโอเคเอาเป็นว่าสมมุติว่า นึกถึงความเป็นจริงแล้วกันเหล็กเนี่ยมันจะร้อนง่ายถ้าเราไฟแช็กเนี่ยมันลนเหล็กหรือหินเนี่ยมันจะร้อนเร็วหมายความว่าค่าความร้อนจำเพาะของมันน้อยพอค่าความร้อนจำเพาะมันน้อยเนี่ยหมายความว่าเราใช้ความร้อนแค่นิดเดียวอุณหภูมิมันก็เพิ่มขึ้นแหละในขณะที่พวกดินหรือพวกไม้เนี่ยถ้าเราลองเผาดูเนี่ยมันจะร้อนขึ้นช้ากว่าหินกับเหล็ก หมายความว่าค่าความร้อนจำเพาะมันเยอะเราต้องใช้ความร้อนเยอะในการเพิ่มอุณหภูมิของมันนั่นเอง อย่างเช่นถ้าเราที่ ทีเนี้ยที่เราจะเจอกันบ่อยๆใน ส่วนของการแก้โจทย์ฟิสิกส์และการสอบเข้ามหาลัยก็คือความร้อนจำเพาะของน้ำ จะทำเป็นบล็อกเดียวกัน แปะแปะ แปะ นี่น้ำบล็อกเดียวนะน้ำตรงนี้แปะที่ต่ออยู่เนี่ย ที่เอาไม้ชี้อยู่เนี่ยแปะแปะแปะ ไอ้น้ำตัวนี้เนี่ยหนึ่งกิโลกรัมนะมีมวลหนึ่งกิโลกรัมตอนนี้ให้หนึ่งบล็อกเนี่ยเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ไอความร้อนจำเพาะของน้ำเนี่ยมีค่า สี่พันสองร้อย จูลต่อ หนึ่ง กิโลกรัมองศาเซลเซียส มันหมายความว่าในการที่จะทำให้น้ำ หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยร้อนขึ้น หนึ่ง องศาเนี่ย พูดผิด มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาเนี่ยเราต้องใช้ ความร้อน สี่พันสองร้อย จูลนั่นเอง อันนี้คือที่เราจะได้เจอบ่อย ในส่วนของการสอบเข้า โอเค เสร็จ เลิกเล่น มายคราฟ ไปแล้วครู เล่น มายคราฟ ในคาบ